ทักทายทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เป็นหมูบดวันนี้เราจะทำอะไรนะ อันนี้1กิโลกับ25กรัมจ้ะ1กิโลนิดๆนี่ วันนี้เราจะทำ ไส้อั่วทุกคนไส้อั่วนะทุกคนเนาะ หมูแล้วก็มันหมู นี่ เครื่องแกงทุกคนมีอะไรบ้าง พริกแห้งข่าตะไคร้ กะปิรากผักชี ทุกคนถ้ามีลูกผักชี ก็ใส่ลูกผักชีด้วยนะแต่เราไม่มีอ่ะ เราใส่เป็น พริกไทยขาวเม็ดน่ะทุกคน ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง รากผักชี กะปิ แล้วก็ขมิ้น นะ นี่ทุกคนก็ได้เครื่องแกงเนาะ ใส่ลงไปจ้ะ เยอะเลยทุกคน หมายถึงเราอะ เราทำเยอะเพราะว่า มันใช้สมุนไพรเยอะอะเราก็เลยหมู1แพ็คเราก็เลยใช้หมดเลยแล้วมันหมูครึ่งกิโลอ่ะเราก็ใช้หมดเลยทุกคนเราต้องใส่มันหมูด้วยนะไม่งั้นเนื้อหมูอ่ะจะแข็งกระด้างทุกคนถ้ามีแต่เนื้ออย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะนี่เราก็ได้แล้วประมาณนี้ น้ำตาลส่วนผสมน้ำตาลจ้ะนี่ ใส่ลงไป เกลือกับซอสปรุง ผงปรุงรสจ้ะปริมาณก็กะเอานะทุกคน ซึ่งกะปิมันก็จะมีความเค็มอยู่แล้วที่เราใส่ไปในเครื่องแกงเนาะเดี๋ยวเขียน ไอ้นี่ให้เนาะเครื่องแกงมีอะไรบ้างเนาะอันนี้เป็นซอสหอยจ้ะทุกคน ซอสหอย เดี๋ยวขอซอสหอยเพิ่มอีกนิดนึงทุกคน แล้วก็ขอเกลือนิดนึง ประมาณนี้ อยากบอกว่า ไม่มีถุงมือจ้ะ ตอนยัดเนี่ยจะลำบาก <laughs> ขี้ข้านไปซื้อไงพี่น้องข่อยขี้ข้านไปซื้ออ่ะ มันก็จะแสบมือนิดนึงอ่ะถ้าเรา อันนี้อ่ะทุกคน ถ้าเราไม่มีถุงมือ ขี้เกียจไงทุกคนความขี้เกียจอ่ะ ขอแป๊บนึงนะทุกคนนะแป๊บ พอเราไปล้างมือมา เราไปล้างมือเราก็ เดิมจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะทุกคน มันก็จะจัดจ้านหน่อยนึงนะ ตะกี้ได้บอกว่ามีขมิ้นหรือเปล่าทุกคนมีขมิ้นด้วยนะ <laughs> ขอนวดไปก่อนนะทุกคน เรานวดได้แล้วทุกคนเข้ากันแล้วนี่ เดี๋ยวจะให้ดูไส้ นี่เป็นไส้หมู ไส้เค็มนะทุกคน เพราะว่าอันนี้เขาหมักเกลือมาเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเรามายัดไส้กันเนาะทุกคน นี่ ทุกคน <coughs> เรา <laughs> ไส้มันยาวเนาะเราก็ตัดนิดหนึ่ง ทุกคน <laughs> ภูมิปัญญาของเราอีกแล้วทุกคน เพราะว่า เราไม่มีเครื่องเนาะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องด้วย <laughs> เราก็ไม่ได้ทำบ่อยๆเนาะทุกคน ก็ใช้ขวด น้ำนี่แหละมาตัด เสร็จเราก็ยัดลงไปแบบนี้เลยนะทุกคน มันจะยากแค่ตอนนี้แหละ ตอนยัดนะไม่เท่าไหร่แป๊บเดียว ตอนใส่ไส้เนี่ยแหละ มันไอ้นี่หน่อยหนึ่งทุกคน นี่ก็ทำอย่างนี้เองทุกคน เราตัดประมาณนี้ไส้ ก็จะได้แบบขดหนึ่งขดหนึ่งเลย ทุกคน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ง่ายทุกคนแบบนี้ก็ง่าย เราใช้ไส้ไม่ต้องยาวเท่าไหร่ ไส้ยาวๆเราก็ตัดออกได้หลายชิ้น เนี่ยทุกคน พอเราได้แบบนี้เนาะทุกคน ยัดเลยจ้ะ ยัดลงไป ใหญ่เล็กตามชอบนะ ก็จะได้แบบนี้ ได้แค่ไหนอ่ะ อีกนิดนึง ใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่ ทุกคน ประมาณนี้ ทุกคน ได้หนึ่งแล้วใช่ไหมที่เราทำตะกี้ใช่ไหมทุกคนก็ พยายามเจาะ ให้ไส้อั่วเรามันมีความ แน่นนิดนึงอะทุกคน บางทีมันเป็นรอยต่อตรงที่เราแบบ ยัดอะ ก็ได้ประมาณนี้หนึ่ง ได้ยังมีลมไหม <laughs> ทุกคนเห็นหรือเปล่า เสร็จอย่างนี้แล้วก็ เจาะลมมันไม่แตกนะทุกคน แต่ถ้าเราไม่เจาะนี่เดี๋ยวมันจะแตกตอนที่เราเอาไปอบอย่างเงี้ยหรือว่าเอาไปนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่า มันแน่นไปมันก็จะแบบ ทำให้ดูตัวอย่างจะเดี๋ยวเราจะยัดไปเรื่อยๆอีกเนาะแบบนี้เดี๋ยวค่อยมามัด หัวมัดท้ายเนาะทุกคนไว้นี่ก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปยัดต่อ จ้ะทุกคนข่อยยัดใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนได้4ขดเนาะจ้ะนี่4ขดใหญ่ๆเลย ก็เดี๋ยวสิมาไล่ลมจ้ะ ไล่ลม ตรงไหนที่เป็นแบบ อันนี้เขาก็เจาะ เจาะแล้วก็ไล่จ้ะ ค่อยๆเฮ็ดจ้ะบางเทื่อมันก็แตกได้คือกันในขั้นตอนนี้เนาะทุกคน ข่อยบอกตัวเองดอกจ้ะพี่น้อง รสชาติมันอาจสิบ่จัดจ้านนิดนึงจ้ะเพราะว่าสมุนไพรข่อยมันแช่แข็งเนาะ มันก็เลยแบบมันบ่จัดจ้านปานใดจ้ะ มันต้องใส่สมุนไพรแบบสดๆจ้ะ เครื่องสมุนไพรสดๆมันถึงสิแบบ ไล่ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนใจเย็นๆ เสร็จแล้วเราก็มัดเลยจ้ะ คิดว่าได้แล้วเราก็มัดหัวมัดท้ายเลยจ้า ขอดเอาเนาะ ตัดออก ตัดออก ประมาณนี้จ้ะทุกคน ก็ได้หนึ่งขดแบบนี้ นี่ <laughs> ทำต่อจ้ะ เดี๋ยวใส่ถาดนี้ไว้ก็ได้ ไว้ก่อน ทำขดนี้ต่อ ขดนี้ นิดเดียวจ้ะ สั่นนิดเดียวอันนี้ นี่ก็เราเจาะลมไปแล้วเนาะเราก็แค่มัดหัวมัดท้ายจ้ะ มันไม่ยากตอนไหนหรอกจ้ะทุกคน มันยากตอนเรายัดไส้นั่นแหละ ยัดไส้ใส่ฝาขวดนะ <laughs> ไม่ใช่ตอนที่เรายัดเอาเครื่องใส่นะทุกคน ได้หนึ่งขดจ้ะ นี่ อันนี้เราก็แบบ ไปใส่ละสู ทุกคนเจาะได้เลยนะ มันไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่า ดีกว่ามันไปแตกตอนที่เราอบเรานึ่งเนาะ ยัดไปเลยจ้ะ มันสั้นนิดนึงจ้ะทุกคน อันนี้ไม่เป็นไร ไม่เกินความสามารถจ้ะ ไม่ได้ อ๋อ เป็นจังไดละสู ได้แล้ว จนได้ คิดว่าได้แล้วก็ยังไม่ได้ตรงนี้จ้ะ ได้หนึ่งขด ทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่สวยงามไหม ได้4ขดจ้ะ นี่ ก็นี่จ้ะ ขั้นตอนนี้ทุกคนขั้นตอนนี้เราจะเอาไปนึ่งเนาะทุกคนเนาะเอาไปนึ่งไฟอ่อนๆแล้วเราค่อยเอาไปใส่ จะไปย่างหรือว่าจะไปอบก็ได้เนาะเราเรียกว่าย่างแล้วกันเนาะทุกคนก็ใส่เตาอบนี่แหละ นี่เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งจ้าทุกคน เราจะใส่ แบบนี้เนาะ นี่แล้วกัน อันนี้ได้2เราจะไม่ให้ติดกัน ติดได้ไม่เป็นไร อันนี้ได้2ส่วนอันนี้ก็จะได้2มันต้องติดกันแล้วจ้า ไม่ติดไม่ได้เลยจ้าแต่ว่าติดก็ไม่เป็นไรนะมันไม่ขาดไปไหนอะทุกคนแต่ว่า มันก็ดีกว่าที่จะไม่ติดกันเท่าไหร่เนาะเวลาไปนึ่งจะได้แบบว่าไม่ติดกันนะ เดี๋ยวเราไปนึ่งจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะเดี๋ยวลดไฟลง เดี๋ยวก็ นึ่งเลยจ้ะ นึ่งเลยจ้ะ นึ่งไปให้สุกจ้ะ แตกไปหนึ่งจ้ะทุกคน แตกไปอันนี้ <laughs> อันเดียวแตก คือเรานึ่งเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะอบต่อเลยจ้า แป๊บหนึ่งทุกคน ตรงนี้มันเป็นน้ำเนี่ย แต่ตอนเราไปอบเนี่ย มันจะแตก ต้องเจาะนิดนึง เพราะว่าตอนเรานึ่งอ่ะ เราไปล้างจานทุกคนล้างจานเสร็จแล้วไม่ได้เปิดดู ตอนที่มันเป่งๆอ่ะ <laughs> ตอนที่มันเป่งๆอ่ะ เราไม่ได้เปิดดูเสร็จแล้วเนี่ย มันก็เลยแตกจ้ะ มันบ่แม่นหยังดอกจ้ะ มันก็เลยแตกจ้ะ อาจที่ว่าเรายัดแน่นเกินไปก็เป็นไปได้จ้า เป็นไปได้ทุกอย่างเลย นี่จ้ะ เราเอาไปอบจ้าทุกท่าน จะทุกคนอบเลยไฟ180อบเลยย่างเลยตามสะดวกจ้า ได้แล้วค่ะทุกคนไส้อั่วของเรา ดูสวยงาม ว้าว ว้าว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  ว้าวค่ะทุกคน สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นนะเอาออกมาแล้วทุกคนเป็นไงสวยไหม สวยเนาะ น่ากินด้วยอ่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะหั่นเนาะ เดี๋ยวจะหั่นให้ชิม ว่าเป็นยังไง ข้างในเป็นจังไดดู นี่จ้ะ นี่ สวยงามเนาะทุกคนเนาะใช้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นที่แตกนี่แหละ หั่นให้กินเลย ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะใส่จาน แป๊บๆนะจ๊ะ ใส่ถ้วยนี้ก็ได้จ้ะ สวยมากเลยทุกคน เนื้อข้างในแบบแน่นจ้ะ ยัดแน่นๆนั่นแหละถึงมันแตกอะทุกคนดู สวยมากอะนะ จะชิมทุกคนจะชิมให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยอะ อร่อยเลยทุกคน อันนี้คืออเล็กชอบมาก หมูกิโลหนึ่ง มันหมูครึ่งกิโล เครื่องแกงอีกเยอะมากทุกคน เพราะว่าไส้อั่วรสชาติจะจัดจ้านนิดหนึ่งใช่ไหมทุกคนก็ เราอยากให้รสชาติมันถึงอะแต่ว่าด้วยเครื่องแกงของเราอะมันเป็นเครื่องแกงที่เรา แช่แข็งไว้ไงทุกคน มันเลยไม่มีกลิ่นสมุนไพรที่แบบจัดจ้านมาก แต่ว่าถือว่าโอเคมากเลยทุกคน นี่ <laughs> อร่อยอ่ะ ขออีกชิ้นแล้วกัน แล้วนุ่มมาก คือถ้าเราไม่ใส่มันหมูอ่ะทุกคน มันจะแข็งกระด้าง เราใส่มันหมูด้วยมันเลยแบบนุ่มมากอ่ะ <laughs> ขอเคี้ยวก่อน <laughs> อร่อยอ่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเผ็ดมากเนาะ เพราะว่าใส่พริกแห้งกำเนี้ย กำอย่างนี้เลยทุกคน สรุปไม่เผ็ด พริกนี่ไม่เผ็ดเลย อเล็กน่าจะกินได้แบบสบายๆ ส่วนแมทธิวก็กินเหมือนกันจ้ะ แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละ เป็นไงทุกคนเราทำได้อะ จริงๆก็ทำมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่า เราก็ห่างไปนาน เกือบ5เดือน ประมาณ5เดือนได้ทุกคนที่เราไม่ได้ทำ อุ้ย5เดือนแล้วเกือบปีด้วยแหละทุกคน นั่นแหละทุกคนก็เป็นไส้อั่ว ในขั้นตอนนี้ถ้าใครจะทำตามนะทุกคน ถ้าทำเยอะๆเหมือนเราอย่างเงี้ย ก็คือช่วงที่เราเอาไปนึ่งอ่ะ เราไม่ต้องย่างหมดก็ได้นะ แต่ว่าต้องนึ่งให้มันสุกเรียบร้อยนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเน่าเนาะ แล้วก็ตอนที่นึ่งอ่ะ ถ้าใครจะเอาแบบว่าเก็บไว้กิน ให้แช่แข็งไว้นะทุกคนให้แช่แข็งไว้ ส่วนเราอ่ะย่างหมดเลย ก็ไม่ได้กินหมดทีเดียว แต่ว่าเราก็อุ่นไมโครเวฟได้แล้วก็อุ่น ไอหม้ออบลมร้อนได้เนาะทุกคนก็คือเราอบทีเดียวเราย่างทีเดียวเลยนั่นแหละจะไม่ต้องเปลืองเวลาทุกคนแล้วหนุ่มๆกินด้วยเนาะถ้าเราจะทำแค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยหนุ่มๆ <laughs> หนุ่มๆกันเราก็กินไปไอชิ้นนี้แล้วเนาะถ้าได้กินนะทุกคนก็เลยย่างให้หมดเลยเป็นไงทุกคนขั้นตอนมันอาจจะยุ่งยากตอนที่เรายัดไส้เพราะว่าเราไม่มีเครื่องตามที่บอกแต่ว่า ทุกคนมันสบายมากไม่ต้องไปซีเรียสว่าซื้อเครื่องสิแม่ซื้อนู่นซื้อนี่มาทำสิปากขวดนั่นแหละจ้ะปากขวดนี่ปาดเลยปาดเอาตามความถนัดเลยจ้ะสิใหญ่สิน้อยอีหยังกะหาได้เลยตามสะดวกแล้วมัน ถามว่ามันใช้เวลาไหมก็ใช้เวลาจ้ะทุกคนแต่ว่ามันคุ้มค่าเราไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะเนาะทุกคนเนาะก็ได้ไส้อั่ว อุ่นๆร้อนๆให้ทุกคนได้ชิมเลยเป็นไงมันง่ายใช่ไหมโอเคจ้าบ๊ายบายทุกคน ขอบคุณเด้อที่แวะทักทายกันเด้อบ๊ายบายจ้ะ